เอาละครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Dota 2 นะครับหรือว่า Dota 2 นั่นเองนะฮะ เอาละวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคต่างๆนะครับในเกมนี้แบบเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะครับเอาละ เรามาพูดถึง สิ่งที่จะเป็นและเราก็ต้องใช้บ่อยๆในการแข่งขันในการเล่นนะครับคือขวดนั่นเองครับ นี่คือขวดครับขวดเนี่ย การทำงานของมันก็คือ เรานะครับสามารถเก็บชาร์จได้นะครับโดยที่เราเอาไปเติมนะครับที่บ้านตรงนี้แหละนะตรงป้อมน้ำนะครับสามารถเอาไปเติมได้นะครับ3ครั้ง แล้วก็กินนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูกินนะครับจึ๊บ จึ๊บจึ๊บนะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆครับ มันจะแบบกินได้3ครั้งนะก็แบบจะครั้งแรกก็เหลือแบบครึ่งขวดครั้งที่2ก็เหลืออีกนิดนึงแล้วก็ครั้งที่3ก็หมดเลยอย่างนั้นนะครับ คราวนี้เนี่ย ในระดับทัวร์นาเมนต์นะครับเขาก็จะมีวิธีการ เติมขวดโดยการเก็บ rune นะครับเก็บ rune คืออะไรนะครับ rune คือขุมพลังนะครับที่งอกมาจากดินนั่นเองนะครับ นี่เช่นอันนี้นะครับ นี่คือ rune bounty นะครับคือ เก็บเนี่ยแล้วเราจะได้โกและค่าประสบการณ์นะครับเห็นไหมปึ๊บนะครับขวดเราจะเปล่งแสงขึ้นมาเป็นสี ส้มๆนะครับซึ่งหมายถึง เป็นสีของ bounty rune นั่นเองครับพอใช้ปุ๊บ bounty rune ก็จะทำงานนะครับแล้วขวดก็จะมีน้ำอยู่เต็มนะครับ นั่นแหละ นี่คือการทำงานของขวดโดยเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าขวดเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายโจมตีเราในขณะที่ว่าเรากำลังใช้งานอยู่นะครับ ขวดเนี่ยก็จะ หยุดหรือว่ายกเลิกนะครับการทำงานไปนะครับ <coughs> ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดๆถูกๆก็ขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้เสียงเกมมันก็ไม่มีเนี่ยผมก็เลย ไงล่ะ control เสียงนะครับยากว่าจะต้องพูดอะไรบ้างนะครับโอเค คราวนี้ ผมให้ขวดกับลีน่าแล้วก็เจ้าลิสเนี่ยไปเนี่ย ผมจะให้สมมติว่านี่คือการแข่งขันนะครับลิสกับลีน่า เลือดน้อยแล้วลิสก็ใช้ขวดไปนะครับ ขวดลิสหมดแล้ว ลีน่าก็ขวดหมดแล้วเหมือนกันนะครับโดยขวดเนี่ยจะเป็นไอเทมเรียกว่าเป็นไอเทมที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นไอเทม common นะครับคือ เราจะซื้อให้ใครก็ได้นะครับซื้อปุ๊บวางไว้ใครก็หยิบไปได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับไอเทมที่เป็นแบบไอเทมใหญ่เช่นพวก Black King Bar Force Staff พวกนี้นะครับ ไอเทมพวกนี้เนี่ย ใช้ได้แค่คนเดียวนะครับคือคนที่ซื้อมานั่นเอง เอาละ คราวนี้ทุกคนจะเห็นว่าขวดนะครับของ เจ้าลิสกับของลีน่าเนี่ยมันหมดนะครับคือมันไม่เหลือแล้วนะครับ ผมก็เลยผมก็เอานี่สมมติว่า ลิสกับลีน่านะครับอยู่ตรงนี้แล้วผมอยู่ที่บ้าน ชลาไม่เกี่ยวนะชลาไม่เกี่ยว <laughs> โอเค สมมติว่าลิสกับลีน่านะครับอยู่ตรงนี้มาก่อนคือ team fight เสร็จแล้วนะครับแล้วก็สองคนก็ขวดหมดเพราะว่าใช้ขวดเป็นในการ เพิ่มพลังในระหว่าง team fight นะครับแล้วตอนนั้นน่ะผมตายพอดีผมเกิดที่บ้านใช่ไหมครับ สมมติผมเพิ่งเกิดใหม่สมมติว่าผมเพิ่งเกิดใหม่เราไปนึงนะครับ สมมติว่าผมเพิ่งเกิดมาตรงนี้ปุ๊บ ผมมีขวดเต็มแล้ว นะแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยคือขวดเปล่านะครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นขวดเปล่าใช่ไหมฮะ แล้วเนี่ยมันมีวิธีในการเติมขวดโดยที่ ไม่ต้องให้ลิ้นนะครับ เก็บขวดแล้วกลับบ้านไปเติมที่นี่ หรือไม่ต้องให้นกนะครับมาขนแล้วก็ไป มาขนขวดแล้วก็มาที่นี่เนี่ยครับ ดูวิธีการนั่นก็คือการที่เราวาร์ปไปที่ป้อมที่ใกล้สุดกับขวดนะครับ วาร์ปไปแล้ว ปึ๊บ วาร์ปปุ๊บก็รีบเก็บเลยครับ เห็นไหมครับผม ขวดเมื่อกี้นะครับ จากที่ว่างเปล่านะครับจะเต็มทันทีนะครับ ตึบ ตึบ เราเรียกวิธีนี้กันว่าการ refill ขวดนะครับ โดยหลัก logic <laughs> หรือว่าหลักความเป็นไปได้ของมันก็อาจจะเป็นประมาณว่า ตัวที่อยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าตัวที่อยู่ในป้อมเนี่ย คืออมน้ำนะครับมาในปากแล้วก็บ้วนใส่ขวดนะครับ นั่นคือหลัก logic เนี่ยในความเป็นจริง ซึ่ง <laughs> มันก็เป็นไปได้นะ แต่ว่านี่มันก็เป็น trick เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ ในเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ในการแข่งขันส่วนใหญ่นะครับ เขาจะใช้กัน หรือไม่ก็ ในพวก ยังไงล่ะ ระดับสูงๆเขาจะใช้กันหน่อย เพราะว่า ระดับทั่วไปเนี่ย เขาไม่ค่อยออกขวด เขาไม่ค่อยออกขวดกันหลายคนเนี่ย เพราะว่า มันในต้นเกมเนี่ยมันดีก็จริงนะ แต่ว่า late game มันก็แทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ งั้นเราลอง ผมให้ ลิสกับลีน่าใช้ขวดจนหมดเลย ผมก็ใช้หมดบ้าง ผมจะลองตั้งขวดวันนี้ครับ ตั้งขวดไว้เลยนะครับ 3 ขวด ตึ๊บตึ๊บ ขอลิสขอลีน่าของผมนะครับ เอาลีน่า เอาลิสไม่วางล่ะ โอเค ชวิง ชวิง ตอนนี้ก็มีขวดเปล่าอยู่3ขวดนะครับ ผมจะกลับบ้าน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าขวดจะเต็มอีกไหมนะครับ ผมเกิดมาแล้ว ปิ้ง ผมมาที่บ้าน เอ้ย ไม่บ้านดิ ผมมาที่ป้อมข้างล่างนะครับ พร้อมมาเก็บขวด โอเค เก็บ นั่น ขวดเต็มทันทีครับ 3 ขวด คือนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเราสามารถเติมขวดให้เต็มได้นะครับทันที หรือเอาง่ายคือเราสามารถเติมเต็มตุเต็มขวด <laughs> เต็มขวด เราสามารถเติมขวดได้นะครับ จำนวนมากที่สุดเนี่ยคือ 5 ขวดนะครับ ในเวลา 5 ก็ประมาณนั้น ประมาณสัก 5 ขวดนะครับ คือเติมขวดเนี่ยได้มากนะครับ ในเวลาไม่กี่วิเนี่ยครับ คือเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวเชียว คราวนี้พูดถึง เจ้า Slark บ้าง <laughs> คือเกมไอคลิปนี้นะผมไม่ได้มาทำเป็น สอนอะไรเกี่ยวกับขวดแบบ จริงจังนะครับ ผมแค่เอามาเป็นแชร์ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> เอาล่ะ คราวนี้มาพูดถึง Slark บ้างนะครับ Slark หรือว่าไอ้เจ้าปลานี่นะครับ เป็นฮีโร่ที่หลายคนนะครับ อาจจะชอบหรืออาจจะเกลียดหรืออาจจะ ไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับ ระบบ ultimate ของมันหรือว่า skill ulti นี่นะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า สมมุติว่า ไงดีล่ะ สมมุติว่า โอเค เดี๋ยวผมสร้างเลยกัน เดี๋ยวผมสร้างมาเลยแล้วกันนะครับ โอเค อ้าว เฮ้ย มันไม่อยู่ฝั่งนี้ได้ไง อ้าว อ้าว นี่ผมพิมพ์ผิดเหรอ เอ้ย เวนเอ้ย พิมพ์ผิด ไม่ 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 ช่างมันครับ ตัดเรื่องนี้ไปก่อน <laughs> โอเค เรามาพูดถึงการทำงานของระบบ ultimate ของ Slark ดีกว่านะครับ ไม่ต้องละสวงสเวนอะไร ไม่ต้องละ ระบบ ultimate ของมันนะครับ เป็นระบบ จะเรียกว่าอะไรนะ สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็น อย่างไรดีล่ะ skill กดใช้ที่เป็น passive นะครับ คือเป็น skill ที่มันทำงานโดยการกดใช้ แต่ว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็น passive นะครับ เห็นไหมครับ เราเคลื่อนที่ช้าลงแล้ว เหตุผลเป็นเพราะว่าครับ คือ ultimate ของเราเนี่ย จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับ ศัตรูมองไม่เห็นเรา ศัตรูมองไม่เห็นเรานั่นคือหมายถึง ศัตรูไม่เห็นเราในแบบนะครับ เช่น เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย แบบมืดๆอย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ศัตรูไม่เห็น แต่ถ้าเกิดแบบสว่างอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย แบบสว่างแบบเป็นจุดๆๆเป็นหย่อมๆๆเงี้ย คือศัตรูมองเห็นนะครับ และมันก็จะทำให้ ultimate เนี่ยไร้ผลนะครับ ถามว่า ultimate เนี่ยทำอะไรได้นะฮะ ultimate เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเงามืดนะครับ เงาที่ไฟมองไม่เห็นเนี่ย มันก็จะเพิ่มเลือดเรานะครับ สูงสุดเนี่ย 7% ต่อวินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังเคลื่อนที่เนี่ย 40% นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูกัน อ่ะ แสดงให้ดูแล้วกันนะฮะ ผมใช้อะไรเลยเปี้ยง อ่ะ เลือดผมลดท่วมพวบเลยอะตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะใช้ ultimate นะ วืบ เห็นไหมผมซ่อนมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในเงานะครับ ultimate เนี่ย เห็นไหมฮะ ultimate ปุ๊บ คือเราไม่ต้องกดใช้นะ เพราะว่าการกดใช้ ultimate เนี่ย มันคือการสร้างควันให้อีกฝ่ายจับเราไม่ได้เฉยๆนะครับ คือเอาไว้ เอาง่ายคือเอาไว้ให้หนีนะฮะ คือคล้ายๆกับ ultimate ปุ๊บจะเป็นโคตรมหา Butterfly คือตียังไงก็ไม่โดนจับไม่ได้อย่างนั้นนะฮะ <laughs> คือแบบเหมือนกับเรามี Butterfly เอาไว้แบบหนีออกมาแบบฉับพลันอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะ พูดถึง skill อื่นกันบ้างนะครับ ultimate พูดมาพอเข้าใจแล้วนะครับ แต่ skill อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับ Slark เนี่ยเป็นตัวละครเป็นฮีโร่รับสาย ไงล่ะ ฮีโร่สาย Agility เนี่ยครับ เป็น carry ก็ได้นะฮะ โอเค พูดถึง skill กันบ้าง skill หนึ่งของ Slark นะครับ หรือ skill เนี่ย Dark Patch เนี่ยนะครับ จะเป็นการ สละเลือดของตัวเองนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายอีกฝ่ายนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะรับ ความเสียหายนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ 50% นะฮะ แล้วก็จะล้าง buff ส่วนใหญ่นะครับ เช่น สมมติว่าผมโดน อีกฝ่าย buff มานะครับ แบบ buff ให้เราแบบเคลื่อนที่ช้าแบบติด slow นะครับ เรากดนี่ปุ๊บ buff น่าจะหายทันทีครับ แล้วเราก็จะเป็นอิสระ แต่ว่าเราต้องแลกด้วยเลือดส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันก็เขียนว่าเห็นไหมครับ มันเขียนว่า buff ส่วนใหญ่นะครับ debuff ส่วนใหญ่ ซึ่ง buff ส่วนใหญ่นั่น ก็เป็นพวก slow พวกใบผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ป่ะนะ แต่ว่า พวก ultimate ของ Bloodseeker นะจะไม่ถือว่าเป็น จะใบจะล้างไม่ได้คือ ulti เนี่ยจะล้าง ด้วย skill หนึ่งไม่ได้นะครับ ผมเคยลองดูแล้ว อ่ะ พูดถึง skill 2กันบ้าง skill 2คือ skill อะไรครับ Punch skill ไม่มีเป้าหมายครับ เป็น skill จะเรียกว่ายังไงนะ มันเป็น skill ที่ไม่ใช่ ยังไงเนี่ยล่ะ ผมจะพูดเป็น skill ที่ ยิงใส่เป้าหมาย แต่ว่าเลือกอะไม่สามารถเลือกใส่เป้าหมายได้ เข้าใจไหมครับ ผมจะสร้างฮีโร่ยังไงล่ะ เมื่อกี้ผมก็สร้างไม่ได้นี่ แล้วทำไมมันกลายเป็นฝั่งเราล่ะ แปลกฮะ ขอสักครู่นะครับ โอเคครับ เราได้ลิสต์มาแล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังให้ลิสต์ก่อนแล้วกัน โอเคครับ เติมพลังไปเลย โอเคครับ เอาล่ะ นี่คือการทำของ skill เพานะครับ โอเค ผมให้ลิสต์อยู่นี่ก่อนแล้วกัน อยู่นี่ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาล่ะ นี่คือการเพานะครับ เดี๋ยวผมจะหันหน้าหานี้นะครับ แล้วผมจะกดเพาครับ กดตัว W นะครับ ปึ๊บ มันจะกระโดดทันทีนะครับ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะครับ จะมี cooldown แต่ที่ผมปรับเป็นโหมด what the fuck นะครับ เลยไม่มี cooldown นั่นเองนะครับ คือมันจะกระโดดทันทีนะ ไม่ว่าคุณจะทำไง จะทำอะไรอยู่ก็ตามนะ มันจะกระโดด กดปุ๊บกระโดดทันทีเลยนะครับ ไม่สามารถเลือกแบบกดปุ๊บแล้วก็ค่อยกด W ไม่ใช่นะครับ ส่วนถามว่าเพาเนี่ยทำอะไรได้นะครับ ผมจะ วืดวิ่งกระโดด ว้าว <laughs> ต้องอย่างนี้ครับ กระโดด เปรียบ อย่างนี้คือเพาติดนะครับ ศัตรูจะไปไหนไม่ได้นะครับ โอเคแป๊บนึงครับ ผมขอจัดการคลิปก่อนนะครับ เพาเนี่ย จะสร้างความเสียหายนะครับ จะสร้างความเสียหาย 200 นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาล้างเนี่ยคือ 3.5 วินะครับ มันนานนะฮะ นานมากๆเลยด้วยนะครับ แถม cooldown แค่8วิเองนะครับ รัศมีก็ 300 กว่านี่ถือว่าพอสมควรเลยนะฮะ ไม่ใช่ combo กับ skill หนึ่งเนี่ย คือพอเผาเสร็จใช่ไหม ก็ skill หนึ่งเลยเนี่ยทำให้ มันอะเก่งขึ้นนะครับ ทำให้อีกฝ่ายได้ลดลงแล้วเราก็ยังได้ตีฟรีด้วยนะครับ วืดวืดวืดกระโดด กระโดดเลย ปึ๊บ skill หนึ่ง แล้วก็ตี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน skill 3ล่ะ หลายคนสงสัยกับ skill นี้มากนะครับ skill 3เป็น skill passive ครับ เป็น skill passive ที่ผมเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยครับ ในบรรดา skill ที่ผมเคยเจอมา คือ Slark เนี่ยจะแย่ง จะดูด agility นะครับจากเราไปนะครับ ขอดู เห็นไหมจะสูญเสียสถานะนะครับ อย่างละ6 ตี ตืบ ตืบ เห็นไหม มันจะลงเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมเป็นสิ่งที่ทำให้ผมชอบ Slark นะ เพราะว่า Slark เนี่ย มันสามารถขโมยความเร็วในการโจมตี แล้วก็ขโมยพลังโจมตีของอีกฝ่ายได้นะครับ มันเจ๋งตรงนี้เลยฮะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาพูดถึง <laughs> ไอ้เรื่อง Slark อย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ ลืมไปเลยผมจะมาสอนวิธีการใช้เพาดีกว่า การใช้เพาในการหนีศัตรูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้เพาในการหนีศัตรูบ้างนะครับ เพาเนี่ยเป็น skill จับแล้วนะ จะเป็น skill หนีได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ส่วน skill หนี วิธีหนีส่วนใหญ่นะครับที่เราจะเคย ยังไงนะ วิธีหนีส่วนใหญ่ที่คนธรรมดาเขา ไม่ค่อยใช้กันนะครับ แต่ผมใช้เนี่ย <laughs> คือการใช้เพาหนีนี่แหละ ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้เพาหนีเลยนะ ที่ผมเล่นมาเนี่ย คือเขาใช้แต่เพากระโดดอาจจะกระโดดพลาดอาจจะหนีไป แต่ไม่ ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้เพาในการหนีจริงๆเนี่ยครับ <laughs> โอเค สมมุติว่านะครับ มีศัตรู โอ้ย อย่างเงี้ย สมมติอย่างเงี้ยปุ๊บ มีศัตรูมาใช่ไหมครับ ผมก็ สมมติว่านี่เป็นศัตรูที่เก่งมาก ผมฆ่าไม่ได้ ผมวิ่งมาปุ๊บ ปุ๊บ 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 แต่ที่ผมจะวิ่งไปตรงนี้เนี่ยครับ คือตัวเนี้ยมันต้องเสียเวลาในการวิ่งไปใช่ไหม แล้วก็ลงบันไดไปตรงนี้เนี่ยครับ ผมก็ จัดการเลยฮะ วิวตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมก็กดคลิกมาตรงนี้ฮะ จากนั้นผมก็กดเพา ปุ๊บ ผมกระโดดมาทันทีเลย นี่คือวิธีการใช้เพาแบบง่ายๆ คือแบบ <laughs> กะแบบโง่ๆแบบตืบปึ๊บปึ๊บเนี่ยไป <laughs> นะฮะ ส่วนอีกอย่างนึงก็ตรงนี้นะครับใช้หนีได้นะครับใช้ขึ้นก็ได้สุดนะถ้าเกิดผมจะไม่ผิด สามารถใช้ขึ้นได้เพราะผมก็เคยใช้อยู่นะครับเอาแบบไล่ตามศัตรูนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดด เอาแบบไล่ตามศัตรูได้นะครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้เพาให้ เกิดประโยชน์สุดๆนะครับแต่ผมก็ว่าเอาไว้ใช้ในการ <laughs> จับศัตรูจะดีกว่า แล้วก็ อาจจะเอาเพาไว้ขึ้นเก็บรูนนะครับคือคลิกตืดตรงนี้แล้วก็กด ชแวบ เจ๋งใช่ไหมล่ะ คือคนส่วนใหญ่นะครับอาจจะ ใช้ไม่ถูกว่าแล้วเราจะทำให้ ไงดีล่ะจะทำให้ตัวละครเนี่ยหันหน้าไปทางนั้นแล้วกับกระโดดได้ยังไงนะครับเหมือนกับ การใช้ Force Staff Force Staff ก็นี่ครับนี่ การใช้ Force Staff นะครับคือการ ยังไงอ่ะเอ้ยทำไมผมจมูกตันเนี่ย <laughs> หวัดขั้น หวัดขึ้นจมูกจมูกตัน การใช้ Force Staff นะครับคือการ ใช้แล้วทำให้unit เนี่ยที่หันหน้าอยู่นะครับ <laughs> ไม่ใช่สิทำให้ศัตรูนะครับทำ <laughs> ศัตรูทำให้ unit นะครับกระเด็นไปทาง ที่ unit ตัวนั้นหันหน้าอยู่นะครับเช่นคิดแต่ไม่เน่นนะฮะหันหน้าทางนี้ใช่ไหมครับ กด Force Staff ปุ๊บ ปึ๊บนะได้มาทางนี้เซเว่นหันหน้ามาทางนี้กด Force Staff หันหน้ามาทางนี้ นี่คือ Force Staff นะครับ และนี่คือ การใช้ยังไงล่ะผมจะพูดยังไงล่ะ การใช้ หลักการใช้มันเป็นวิธีเดียวกับ เพานะครับเพราะผมก็ใช้วิธีนี้ในการ ผมฝึกใช้อันนี้มาบ่อยไงผมเลยใช้เพาได้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่ผมไม่มี blink อ่ะผมไม่มี blink ผมก็ใช้ Force Staff ได้นะครับเช่นตึ๊บผมอยู่นี่ใช่ไหมฮะผมก็คลิกตรงมุมนี้ ปึ๊บแล้วผมก็ ปึ๊บ นะครับนี่คือการขึ้นไปตรงนี้โดยที่ เราไม่ต้องใช้ blink แต่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ถนัดกับการทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะชอบ อย่างนี้นะครับแล้วก็กดแบบอย่างนี้ครับแล้วก็แบบกด Force Staff ปุ๊บ ก็จะเด้งไปไหนมาดูนะฮะคือ ผมรู้แล้วว่ามันใช้ยากแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณคลิกตรงนี้เนี่ยคือ ไงนะ คือผมเล่น support บ่อยใช่ไหมล่ะผมเลยรู้ว่าตรงนี้นะถ้าคลิกเลยเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ แต่เกิดว่าเราคลิกตรงนี้เนี่ยมันจะหันหน้ามาทางฝั่งนี้ ประมาณอย่างนั้นนะครับ นี่คือหลักการใช้เบื้องต้นนะครับของ ไอเทมที่ต้องใช้ในใช้หลักการหันหน้าเป็นต้นนะครับ นี่เหมือนกันครับตรงนี้เหมือนกันผมปุ๊บตรงนี้แล้วผมก็กด Force Staff ผมก็ใช้หนีได้เหมือนกัน แต่ทางที่ดีถ้าเกิดว่าไม่หันจริงๆก็ใช้ blink ดีกว่าครับ แต่ก็อย่างว่า Force Staff มันสามารถใช้ช่วยเพื่อนได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป หาที่ไงล่ะ ไปสอนนะครับ ไปหาที่ที่ใช้ในการหนีนะครับ <laughs> อาจจะเป็นที่ที่แบบ หลายคนไม่รู้นะเพราะว่า <laughs> ไม่มีใครทำ <laughs> โอเคครับ ตรงนี้ก็คือตรงบ้านของโลชานนะฮะ หรือว่าโลฮานที่เราเรียกกันนะครับ เออโดนตบ ไม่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 โดนตบไม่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  ออกไปแล้วนะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับ ผมเป็นฝั่งเรเดียนนะฮะ แล้วอีกฝ่ายอยู่ฝั่งไดแลกนะครับ ผมโดนอีกฝ่ายเนี่ยลุมนะครับ ฆ่าใกล้ตาละ ผมไม่มีทางเลือก ผมต้องวิ่งหนีไปทางนี้ใช่ไหมครับ ผมก็วิ่งหนีมาตึ๊บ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  ตอนนี้ผมก็มีอยู่2ทางเลือกครับ คือ1ผมไปทางนี้นะฮะ มีโอกาสดี วิ่งเร็ว วิ่งเร็วพอสมควรนะครับ รอดมาได้ กับ ที่2คือการวิ่งทางนี้นะครับ วิ่งแล้วก็อาจจะ <laughs> อ้อมโลกนะครับ มีโอกาสเสี่ยงตายสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเพาหรือฟอร์สตาร์นะครับ ตอนแรกครับให้วิ่งทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็กดเพาเลยนะครับ มันจะกระโดดไปที่โลชานะครับ แล้วเราก็สามารถวิ่งหนีได้ หรือไม่ก็ถ้าครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเราใกล้ตายนะครับ แล้วก็กระโดดไปให้โลชาตบนะครับ ให้โลชาฆ่าเลยก็ได้นะครับ นี่เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับ ในการใช้เพา เดี๋ยวผมจะลองใช้เพาโดยที่ผม ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องคลิกแล้ว <laughs> โดยที่ผมไม่ต้องวัดประเมินนะครับ ผมจะ กดเลยนะครับ แม่นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ คือเพาเนี่ยเป็น skill ที่ดีมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นวงเล็บ ถ้าเกิดว่าใช้เป็น <laughs> นะฮะ เอาละผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ